แล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เรามาอยู่กับ KENA Bridge of Spirits part ที่ 8 นะครับผมก็ได้เวลาเข้านี่แหละ ลุยกัน เย้ ไปเลย มันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหอย่างมืด เฮ้ย มันมีตรงนี้ด้วย ติดไฟ มันติดไฟตรงประตูนี้ได้ น่าจะเปิดได้มั้งฮะ มันเป็นลานน่ะ อย่านะกลัวนะ เป็นลานน่ะ แล้วมันจุดไฟได้ปะ ได้ ไม่ได้จุดไฟในถ้ำนานแล้ว ตั้งแต่เริ่มเกม ไปฮะ น่ามีหินแล้ว มันมีหินเนี่ย หินฝั่งซ้าย นี่ไงนี่ก็หิน มันจะไป ระเบิดมันยังไงวะเนี่ย คือเราต้องที่เราต้องการนะคือน้องข้างในหรือเงินเนี่ย ตอนนี้ยังหาทางระเบิดไม่ได้นะเฮ้ยทางขึ้นอยู่นั่นมา ทางขึ้นว่ะ นี่ก็ขึ้นได้ว่ะ เดินตรงไปก่อนนะเดินตรงไปก่อน เราน่าจะต้องเข้าประตูนี้แต่ยังไปไม่ได้ นะฮะ เอ้าได้เลยเหรอ ได้ปะ เฮ้ย ได้เลยเหรอ มีคนมา มีคนมา อย่านะ อย่านะ แต่โคตรเท่เลยอะผู้ชายผู้หญิงอะ อุ้ยผู้หญิง
You're going to need more power to get that door moving.
เธอต้องมีพลังมากกว่านี้เพื่อเปิดประตูนั่น
Energy has not flowed here for a long time.
พลังงาน ไม่ได้ไหลผ่านที่นี่มานานมากแล้ว
The land has begun to heal.
ดินแดนนี้กำลังเริ่มฟื้นฟู
Is this your doing?
ใช่ฝีมือเธอหรือเปล่า
My name is KENA.
ฉันชื่อเคน่า
I helped Benny and Saya free Taro's spirit.
ฉัน ได้ช่วยเบนนี่กับไซย่าปลดปล่อยวิญญาณของทา โร่
I'm on my way to help the woodsmith.
ตอนนี้ฉันกำลังจะไป ช่วยช่างไม้คนหนึ่ง
You know her?
เธอรู้จักไหม
Yes, I know Adila.
ใช่ฉันรู้จักอดิล่า
She was a great woodsmith.
หล่อนเป็นช่างไม้ฝีมือดี
Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine.
พวกเราค้นพบ พิธีรวบรวมพลังงานของวิหารภูเขา
She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever.
หล่อนเชื่อว่าเราสามารถ ใช้ประโยชน์ จากทรัพยากร ของพื้นที่นี้เพื่อประทังหมู่บ้านได้ตลอดไป
But that dream faded long ago.
แต่ความฝันนั้นก็จางหายไปเมื่อนานมาแล้ว
We've only just met,
พวกเราเพิ่งเจอ กันแต่ฉันเนี่ยรับรู้ได้เลยว่าเธอสามารถ
but I can tell you have a strong connection to the spirit realm.
เชื่อมโยงกับโลกวิญญาณได้
You carry the same energy that flows through these roots.
เธอ มีพลังแบบเดียว กับที่ไหลเวียนอยู่ในรากไม้พวกนี้
It must be what drew you to this place.
มันดึงเธอมาอยู่ที่นี่
With focus,
ตั้งสมาธิ
you can gather that energy.
เธอจะสามารถรวบรวมพลังงานนั้นได้ เอาว่ะ
Your bomb should prove useful in powering up all the old technology around here.
ระเบิด จะให้พลังงาน แก่กลไกเก่าๆเหล่านี้ได้
We need to repair the power mechanisms to open the passage.
พวกเราก็ต้อง ซ่อมกลไกพวกนี้เพื่อเปิดประตู
Take a look up there and see if you can get things working.
ลองขึ้นไปดูบนนั้นสิ หาทางเปิดใช้งานมัน เอาว่าได้ของเล่นใหม่นะผม ของเล่นนี่คือให้กดชิปแล้วคลิกขวาขว้างเข้าไปแล้วยิงโอ้ยเหมือนเป็นระเบิดอะโอ้เป็นระเบิดจริงๆด้วยฮะมาได้เวลาลองของกันหน่อยเฮ้ยนี่อันดับแรกเลยขว้าง ยิง ตูม โอ้แล้วมันอย่างนี้โอ้โหอย่างเอา มันไม่แตกแบบแตกไปแล้วไปเลยนะมันแตกแป๊บเดียวเว้ย เอารับเก็บน้องเข้ามา เฮ้ยมันได้อยู่อ่ะมันได้อยู่ เนี่ยแล้วมันจะเก็บมันมีเศษเงินปะไม่มีเหรอ ให้รู้ว่ามันยิงได้เฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยโคตรเท่ฮะ ไปไปไปนี่มีอะไรเฮ้ยผิดเกินผิดขว้างไป ยิง ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ว่านะฮะอันดับแรกคืนนี้เลยเว้ย ผมเจอแล้วเว้ยผมเจอประเด็นแล้วผมเจอประเด็นแล้ว นี่เว้ยมันมีนี่อยู่เห็นป่ะ โอ้ นี่ฮะขึ้นมาได้แล้วครับผม มันทางไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวหาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งที่มีของเมื่อกี้ นี่ไง เปิด เย้โอ้ยมังคุดมังคุด เดี๋ยวผมเดินมาหาฝั่งนี้แป๊บนึงนะ
See that over there?
มีเหมือนมีน้องๆอยู่ข้างในอ่ะ ไม่ใช่ว่ะ ตอนแรกเห็นมันเป็นสีม่วงๆนะก็นึกว่าน้องๆ ปัทโร ฝั่งนี้น่าจะครบแล้ว ข้ามไปฝั่งหนึ่งฮะ มืดได้ใจเลยเนี่ย เฮ้ยมันสไลด์ป่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูยังฟาร์มเมื่อกี้ไม่เสร็จ โอ้ my god เดี๋ยว <laughs> คือพี่ครับกูไม่ได้โอ้ยโอ้ยไม่มันเต่า มันพุ่งชน มา มา เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าไม่เท่าไหร่นี่ว่า นู่นกู เคลียร์ก่อนเลยอันดับแรก เออหนึ่ง เอ้าไม่แตกไอ้นี่ก็ แจมกูจังเลย เดี๋ยว ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกัน มันไม่เท่าไหร่ป่ะพวกนี้มันไม่เท่าไหร่ป่ะ แต่ผมขอเคลียร์เด็กๆก่อน โอ้โห อ่ะไปก่อน ไป โอ้โหกว่าจะยิงได้เมาส์ไปเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยมัน ตกลงมาแบบ ไม่ตั้งใจไปต่อครับทุกคน แต่ได้ไปต่อแต่พอได้ไปต่อก็เอาอยู่ฮะ ผมก็เอาอยู่เหมือนกันว่ะเฮ้ยทางนี้ว่ะ ว้าว เปิด สวยครับ ไม่มีเนาะไม่มีเนาะกูกลับไปนะไม่มีกลับทางนี้มาลองเทสดู เฮ้ยนั่นมีที่ดึง เอาขึ้นจุดสูงได้กูไม่ได้ใช้เลย ตายแล้ว มีอะไรบ้างนี้ไม่มีเลยไม่มี ทางนี้มีไหมนะ ไปไม่ได้นะฮะ ก็แน่ทางเดียวแต่เดี๋ยวข้างบนนี่ก่อนแล้วข้างบนตรงนี้มีจุดยิงด้วยเห็นไหม ยิง teleport กลับ ปุ้ม โอ้โหกูทันได้ไงวะเนี่ย สุดว่ะ ต้องขึ้นไปตรงนู้นให้ได้เว้ย จะขึ้นไปไงวะนะ อ้อมมา อ้อมมาแหละผมว่า อ้อมมา เปิดของก่อน ได้หมวกตัวอะไรอ่ะ นั่นมันเป็นเหมือนแมลงใบไม้ฮะ บีเทิล ปาบ เป็นแมลงปีกแข็งนั่นเอง แล้วไปต่อไงวะเนี่ย หลังจากที่ตามหามายาวนานครับทุกคนผมเจอแล้ว มา ดูฮะผมพาไป แม่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ อยู่นี้นี่เองนะ เราก็หาตั้งนานครับทุกคน นี่ก็ใช้ได้นั่นเองตูมเฮ้ย ต้องให้ตรงเหรอ เป็นไงวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ puzzle มันเยอะจังวะ <laughs> หาก่อนหาก่อนดูก่อนว่ามีอะไร ดูว่าเราทำสิ่งนี้ทำไมก่อนนะอันดับแรกฮะ เอาละกลับออกนี้อ๋อ รอก่อนรอก่อน ทางนี้มีก้อนหินด้วย ทำอะไรได้นะก้อนหินนี้ เข้ามาตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บครบเย่น้องออกมาแล้ว ออกมา <laughs> ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ต้องกลับทางนู้นแหละทางนี้น่าจะมาแค่เพื่อสิ่งนี้นะฮะ ที่เรากลับไปดูตรงเมื่อกี้ว่าเราทำทำไมนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าเราทำทำไมฮะทุกคน ผมคิดว่าเราควร up skill ระเบิดเนี่ยแต่เดี๋ยวไปดูกัน ฝั่งซ้ายนู่นก็มี ซึ่ง ทางนี้ขึ้นมาจากข้างล่างของเราเมื่อกี้นั่นเองนั่นลงมานู่นได้โอเคฮะ ทางนี้ทำทำไมวะ ผมยังคิดไม่ออก ผมลงก่อน ชิบหายละ ฮึบ เฮ้อ เฮ้อ ระเบิดไม่ได้ด้วย มีมอนเอามอนเคลียร์มอนก่อน โอ๊ย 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 ขอฆ่าแมลงเอา แมลงหายเอานี่ ขอฆ่าแมลงแป๊บนึง ขอแป๊บเดียวอีกไม่ได้เลยเหรอฮะไม่ได้เหรอ บ้านนี้มีอะไรเดี๋ยวมา
See that over there?
อุ้มครับอุ้ม Open ชิมชิมชิม ไหน อุ้ย มีเมลฮะ Spirit Mail ได้เลย เดี๋ยวผมส่งให้จดหมายเนี่ย นะฮะฝั่งข้างหลังไปได้อีก ไปได้อีกครับ เอาแล้วเอาแล้วลึกไปเรื่อยแล้ว มีอะไรปะไม่มีใช่ไหม ฝั่งนู้นมีเงินก็มีแล้วนี่อะไร ไม่มีของเลยฮะเอามี นี่คือลงข้างล่างได้นะแต่เราไม่ต้องลงหรอกฮะเราแค่ยิงมันขึ้นมา เราแค่ยิงมันขึ้นมาอย่างนี้ เรามาแวะตรงนี้ก่อน แวะ ตอนนี้ระเบิดผมมันมีลูกเดียวทุกคน มันมีลูกเดียวแล้วมันใช้ยากกันนะมีลูกเดียวเนี่ย เฮ้ยก็ไปได้ว่ะ ซ้ายก็ไปได้ว่ะ ดูที่มันจะพาไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง ฮึบ มาซ้ายก่อน ทางที่เราไปแม่ตอนแรกใช่ไหม <laughs> อุ้ย มันมีอะไรวะ มันพุ่งมาเมื่อกี้ตกใจ นี่ไงอันนี้อันหนึ่งเว้ย หรือว่าจริงเรายิงอนุระยะไกลวะนะ ใช่ไหมเราอาจจะยิงระยะไกลได้นะ โอ้โหไม่ได้ปะ นี่แน่ ไม่ได้ฮะ แล้วก่อนเดี๋ยวมา puzzle นี่เดี๋ยวมานะฮะ อันดับแรก up skill ก่อนฮะ อุ้ยหยุดเวลาโคตรเท่เอาเลยเท่าไหร่300เอาเลยเอาเลย มาทางนี้ก่อนโอเค เอาของ เงินล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นให้เลยเหรอ ฮ่าฮ่าแล้วข้างล่างไปไหน ข้างล่างน่าจะไม่มีทางไปนะฮะ ตอนนี้ผมต้องหาทางให้ได้ว่า puzzle อันนั้นกับอันนู้นคืออะไร ผมว่าผมรู้แล้วเว้ย มาดูหน่อยสิว่าใช่ไหมผมว่ามันต้องมีลายแล้วผมมองข้ามไปเว้ย นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ กูว่าแล้
Nice work.
ว
One more left.
นะครับเหลือฝั่งหนึ่งเนี่ยผม ทำได้ดีมากเหลืออันสุดท้ายโอเคก็คือฝั่งนู้นนั่นแหละฮะไป <laughs> ผมไปเอาก่อน จะบ้าตายไปทุกคนรีบไปไวๆเลย ก่อนไปครับทุกคนผมว่าตรงเนี้ยมีประเด็นไว้ ดูมันมีประเด็นจริง ดูนะทุกคนเชื่อผม ผมมาเรียนมา ถึงจะหลงนิดนิดหน่อยๆก็นะฮะผมเรียนมาทุกคน ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ฮ่าฮ่าได้แค่เงินเหรอ ได้แค่เงินหรอกเหรอเนี่ย บ้าไปแล้วนะ ไปเราไปทำ puzzle ดีกว่า มาแล้ว มา ระเบิดขึ้นมาเลย แต่นี่มันยังไม่ได้นี่ได้ นี่ได้ อ้าวธนูหมดธนูก็หมด
That should do it. Come down and let's get this door open.
เย้ไปเปิดประตูกัน <laughs> กูหลงตั้งนานเฮ้ย มาแล้วครับ สรุปเธอชื่ออะไรเนี่ยฮะเธอชื่ออะไร <laughs> เอาเลย
What is that?
นี่มันอะไรเนี่ย
Adira, what have you done?
อดิล่าทำอะไรลงไป โอ้ยอดิล่าทำอะไรลงไปเนี่ย โหด โอ้โห อะไรวะน่ะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ครับผม ชิบหายแล้ว ผมตามวิญญาณไปก่อนนะ ทางขวามีมอนเว้ย อดตามไม่ได้จริงๆฮะ น้ำอยู่ไหนมีน้ำไหมมีน้ำมีน้องอยู่นี่ต้องช่วยน้อง เดี๋ยวเขาช่วยไปตามมาก่อนตามมาก่อน โอ้โห อะไรวะน่ะ มาเลยมาเลย เกิดมาเกิดมา นี่ไงเพื่อน ตาย เฮ้ย ระเบิด เฮ้ยจ้า ตายไปซะตายไปซะตายไปซะ ตอนนี้มีเทวรูปฮะ ร้อนอ่ะผมว่ามันต้องดับไฟก่อนแล้วค่อยมาฟาร์มป่ะวะ นะ นี่ไงตามไปก่อนตามไปก่อนแล้วกันนะ ผมเลือกตามไปก่อนนะยังไม่แวะยังไม่แวะ ตรงนี้ว่ะ อ๋อนู่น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 เขามาแวะเฉย ไป ทางนู้นทางนู้นได้เลย โอ้บล็อกทางบล็อกทาง <laughs> ทางนี้เหรอ ทางนี้นั่นเหรอ จัดไป มีค้อนซะด้วย มีค้อนซะด้วยช่างตีเหล็กกูไม่ธรรมดาซะแล้ว ไม่ช่างตีเหล็กช่างไม้ โอ้นี่ไง โอ้โหโดยรวมๆฮะรวมๆ อ้าวไฟเลิกแล้วที่นี่ โอเคแล้วฮะได้ เวลาฟาร์มแล้ว
I can feel her presence everywhere.
ฉันรู้สึกได้ว่าหล่อนสถิตอยู่ทุก ที่
These fields are scarred with memories of destruction.
พื้นที่นี้เต็มไปด้วยความทรงจำแห่งการทำลายล้าง
What could have happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
We need to find 3 relics to help Adira.
พวกเราจะต้อง รวบรวมอุปกรณ์3ชิ้นเพื่อช่วยอดิ ล่า
There's something buried beneath the poison
ที่นั่นมีบางอย่างถูกฝังอยู่ข้างใต้ก้อน พิษ
That might be a good place to start looking.
ที่นั่นเหมาะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหานะ โอ้แล้วของคนอดิล่าเนี่ยเราต้องหาแค่3ชิ้นเองเนี่ยหาแค่3ชิ้นเท่านั้น ได้อยู่แล้วเลยครับ นี่มันที่ไปที่ใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ว่า ให้เวลาเคลียร์แผนที่ทุกคน อ๋อมีนี่ โอ้ my god ทันได้ไงวะเนี่ย สุดยอดฮะมาเอาน้องก่อน <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้เลยนะว่าในนี้มีอะไรเห็นเข้าได้ก็เข้ามาก่อน ไปเดี๋ยวเราไป จุดเริ่มต้นดีกว่าไป มาครับทุกคนเราจะเริ่มจากตรงนี้นะฮะเริ่มจากหลังซ้ายนี่เลย อันเลยมันเลยต้องมีของให้เราแล้วแหละปล้นครับได้เวลาปล้น มีไหม ไม่มีเหรอโอ้นี่จับมีนี่
Right there.
จับมีนี่จับมีนี่ อุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อนอุ้มไปไหนไม่รู้อุ้มมาก่อน เฮ้ยตรงนี้มันมีฟางผมมีของข้างในแน่เลยเนี่ย ตอนนี้เอาพา มาวางตรงนี้ก่อนนะ รู้ต้องพาไปไหนโอ้นู่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเด็กๆเด็กๆนกฮูกวางตรงนี้ ไหนวะ คนอุ้มมายัง นกฮูกอ่ะ ยังฮะยังไม่มีใครอุ้มไปเลย อุ้ม <laughs> มาที่ ต้องไปทางนี้ปะอ๋อต้องทางนี้ แม่ กระโดดลงก็ไม่ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เจอที่วางนกฮูกแล้ว วางเลยครับเด็กๆเจ้ฟาร์มต่อ นี่ไงน้ำน้ำน้ำ ท่านนี่ด้วย อุ้มของออกมา โอ้โหพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะอย่างนี้เด็กได้ของกินและเราได้ใช้ประโยชน์นะฮะ กินแน่นอน มีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง ครบลายทิ้งไปก่อนนะกินก่อนกินก่อนอย่างอื่นค่อยทำ เนี่ยข้างล่างก็มีฟาร์มอีกนู่น2ฟาร์ม สวยงาม นี่ฮะมานี่ฮะผมมาสนใจตรงนี้ มันต้องทำลายได้ จริงด้วย ไป ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนข้างบนเดี๋ยวค่อยทำรดน้ำต้นไม้แป๊บ มีอีกมีอีก ทีนี้ไปวนขึ้นมา เรามีที่ต้องทำลาย วนครับวนขึ้นมา วนขึ้นมาแล้วก็มาตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ตุ้ม มีแต่เงินเหรอ น้องๆกินเลย เราเคลียร์น้องคนนี้ก่อน มาครับขึ้นมานี่ ขึ้นมากับพี่นะน้องนะ ฮ่า เย้55แล้วครับ ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวแต่ผมอาจจะพาไปที่เทเบิลลูครับเพราะผมเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นมาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มานี่ น้องมังกรของเรามังกรน้อย นู่นนู่นนู่นเห็นไหมไกลๆ ไปเลยไกลหน่อยไกลหน่อย รอด้วย <laughs> เราก็วิ่งไม่ได้เลยนะ รอก่อนรอก่อน โอเค เยี่ย เงินทั้งนั้นนะ ไปขึ้นไปฟาร์มฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวา ฝั่งขวาฮะ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มีอะไรนะ มีอันนี้เองครับทางเข้าลับนั่นเอง ฮ่าฮ่าโอ้ my god กูสู้อีกแล้วมา เอาไปเลยเพื่อน อย่าหนีชิบหายแล้ว อุตส่าห์หยุดเวลาฮะหยุดเวลานี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย ฮึบ ไปเล่นเยอะเล่นเยอะหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วนี่หว่า เร็ว โอ้โหไม่ทันฮะ มานี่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  ไป โอเค เกือบไม่ทัน โอ้โหหมดเวลาพอดีเลย นะฮะ skill หมูนี่สำคัญมากๆนะ สำคัญมากจริง ได้อะไรได้น้องฮะ มีอีกไหมมีอีกไหม หมดเหลือบ้านเนี่ยต้องออกหาข้างนอกแล้วที่เหลือ อ้าว หาย วางไม่โดน <laughs> วางไม่โดนไปเลย ไป รอบบ้านได้เวลาโดรอบบ้านนะครับผม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการโดรอบบ้านนั่นเองทางนี้ก็มีน้ำเหรอเนี่ย ไหน นายบล็อกทางอะไรฮะ บอกเราสิ มีกล่องนี่เอง เย่ได้หมวกอะไรแพนเค้กเหรอ แพนเค้กจริงด้วยว่ะ เฮ้ย นี่ก็อ๋อ นี่ไง มาเนี่ยมานี่ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวขอเคลียร์นี่ก่อน เอ้า มันไม่แตกให้ป่ะ มันไม่แตกให้เมื่อกี้ งงเลย ไรวะ ไปเอากลับไปวาง วางเลยจ้า ฉอง เย่ผมเจอที่3แล้วนู่น มีมอนเฝ้าอยู่ฮะที่3 <laughs> ออกมาเลยน้อง ไม่เท่าไหร่มั้ง เท่าไหร่มั้งดูที่มีตัวไหนฆ่าได้บ้าง เฮ้ยเฮ้ยมีหมามีหมา ไปก่อนไปก่อน อุ้ย มันพ่นไฟมันพ่นไฟด้วยฮะ เอามันก่อนเลยมันไม่ใช่หมาด้วยมันมีลิ้น หรือเป็นหมาวะมันเหมือนกิ้งก่าเลยทุกคน <laughs> อย่ามาสู้กับพี่มาสู้กับพี่หมดป้าบ จบไปจบไป จบไป ตรงนี้ก็ต้องการน้ำเนี่ย อุ้มมันใช้น้ำเยอะมากนะทุกคน อุ้มมาอุ้มมา เราต้องลากมาไกลอ๋อแปลงนี่แปลงเปล่า ไม่มีฮะไม่มีน้ำต้องใช้น้ำ กลับไปใส่กันดีกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว กุ๊บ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  มาแล้วครับน้องๆครับ ตรงนี้เลยฮะ วางแบบเน้นๆตรงนี้เลยฮะมาเร็วมาเร็ว รอฮะรอระหว่างรอผมพาไปดูว่า ทางนี้มันต้องใช้น้ำอีกแล้ว เอ้าไม่ต้องใช้นี่หว่า ไม่ต้องใช้ฮะ เฮ้ยข้างบนนั้นไปได้หรือนี่ ไหนลองดูสิ ถึงไหม ไม่ถึงว่ะ แล้วมาจากข้างบนวะ เป็นขากลับจากข้างบนป่ะวะไปฮะ เราเคลียร์ตรงนี้เนี่ยเคลียร์เรียบร้อยที่ทางขวาไปได้ผมขออนุญาตดูแถวๆนี้แป๊บนึง เอาละทุกคนครับยังไงก็ขอจบ part นี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเรามาฟาร์มมาต่อตรงดูเนี่ยแล้วก็จะไปหาข้อมูลของอดิล่ามานะครับผมแล้วเจอใหม่ part หน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ